อ่ะสวัสดีเพื่อนๆชาว Honkai Star Rail ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนาย justinated คนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะกำลังเล่นตัวของ Simulate Universe กันอยู่เนาะนะครับบางคนติดโลก 2 บ้าง บางคนติดโลก 3 บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนะครับจริงๆโลก 1 กับโลก 2 เนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่ง่ายเนาะก็เลยผมก็เลยขอ skip มานะครับแล้วก็เข้าสู่โลก 3 โลก 4 โลก 5 โลก 6 เนี่ยอันนี้จะเริ่มค่อนข้างยากขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีคลิปเทคนิคนะครับในการผ่านในส่วนของโลกที่ 3 โลกที่ 4 โลกที่ 5 โลกที่ 6 ต่อไปนะครับโดยผมจะพยายามใช้เป็นตัวละครแจกฟรีเนาะนะครับจะใช้ไม่ใช้ตัวละคร 5 ดาว ถามว่ามีไหมก็มีแหละ ผมก็มีเวล ผมก็มีตัวของโบรเนียอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าผมจะเห็นว่าผมยังไม่ได้ปั้นเนาะเพราะหลักๆแล้วผมจะพยายามใช้ตัวละครแจกฟรีมาจบคอนเทนต์ให้ได้นะครับจะได้เพื่อนๆจะได้ลอกตามกันได้ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นส่วนของโลกที่3เนาะนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องผมเอาไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ OverTopup ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้เลือกสรรกันอย่างมากมาย ทั้ง Genshin Impact Tower of Fantasy Ni no Kuni บางแพ็คเนี่ยลดกว่า 40%จากร้านค้าในเกมเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าถูกสุดๆไปเลย แถมยังมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ID Password เลยด้วย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรงเลยนะครับ แฟนเพจแล้วก็ไลน์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะอ่ะก่อนอื่นนะครับมาดูในเรื่องของวิธีการปั้นกันก่อนนะครับ ก็ตัวละครที่ผมใช้ในการผ่านโลก 3 เนาะนะครับก็จะเป็นตอนตามนี้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวของ Trailblazer ธาตุกายภาพนะครับ ตัวของ s e r v a l นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวมาเซเว่นแล้วก็เป็นตัวของนาตาชาเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า 3 4 ตัวละครเนี่ยผมบิวยังไงบ้างนะครับอันดับแรกก่อนตัวของ Trailblazer นะครับ เอาจริงสำหรับตัว Trailblazer ที่อยู่พาท้ายคลิปเนี่ยนะครับผมจะเป็น Trailblazer ที่ผมอยู่เลเวลประมาณ 40 เนาะนะครับ พอดีว่าตอนนี้ผมปลดเลเวลของเลเวลบุกเบิกเยอะแล้ว จนตอนนี้มันสามารถอัพเลเวล50 ได้แล้ว มันก็เลยเป็นเลเวล50 นะครับ แต่ว่าตอนที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นเลเวล40 เนาะ หลักๆแล้วการปั้น Trailblazer ในการผ่านโลก 3 ก็คืออันดับแรกนะครับอัพเลเวลนะครับ แล้วก็อัพ Light Cone เนาะให้มันอยู่เลเวลสูงที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ แนะนำว่าเป็น 40 ไปเลยจะดีมากนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้ครับว่าช่วงต้นเกมเนี่ยตัวละครของเรา stat เราไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นการอัพเลเวลแล้วก็การอัพ Light Cone จะส่งผลต่อ status ของตัวละครสูงมากๆนะครับ ถ้าเราทิ้งให้เลเวลต่ำหรือว่าให้ตัวของ Light Cone ของเราเนี่ยเลเวลต่ำนะครับ status ตัวละครเราจะน้อยมาก เราจะไม่มี damage เนาะแล้วเราก็จะไม่มีเลือดสำหรับการสู้กับ monster นั่นเองนะครับ เพราะงั้นอย่าลืมสำคัญมากเลเวลกับ Light Cone นะครับ อันนี้ย้ำเตือนมากๆนะครับว่าให้พยายามอัพด้วย อีกหนึ่งเรื่องที่เลเวลสำคัญมากก็คือเรื่องของการเจาะเกราะครับ monster ที่อยู่ในSimulate Universe ที่เป็นโลกที่ 3 เนี่ยเลเวลจะห่างจากเราประมาณเกือบ 10 เวลนะครับผมประมาณ 7-10 เวลประมาณนี้ซึ่งถ้าเราเลเวลต่ำมากๆเนาะไม่ถึงเลเวลเราไม่ถึง 40 หรือว่าเรามันต่ำกว่านั้นเนี่ยนะครับก็เราจะสามารถเจาะเกราะ monster ได้ยากมากๆนะครับแล้วพอเจาะเกราะยากเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราก็ต้องใช้ action ในการเจาะเกราะ monster มากขึ้น เราก็จะเหลือ action น้อยในการ heal เหลือ action น้อยเพื่อนเพื่อนของเราที่อีกคนหนึ่งที่สามารถทำ damage ได้เนี่ยก็จะอด action ในตรงนั้นไป ก็ทำให้ทุกอย่างมันรวนหมดเลยนะครับเพราะงั้นเลเวลสำคัญมากจริงๆนะครับเป็นสิ่งที่ควรจะต้องอัพไปก่อนในอันดับแรกอ่ะอันต่อมานะครับในส่วนของ Trace จริงๆ ก็คืออัพไปเท่าที่ไหวเนาะนะครับของ Traveler เนี่ยก็เราจะใช้กันอยู่ 3 อย่างก็คือตัวของ การโจมตีปกตินะครับ เพราะในส่วนของท่าไม้ตายนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของ skill ต่อสู้นะครับอย่างน้อยอัพ3อันนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับก็น่าจะชิวๆแล้ว แล้วก็อีกอันนึงก็คือ relic นะครับ relic อันเนี้ยนะครับเพื่อนๆสามารถหาได้จากตัวของร้านค้านะครับซึ่งไอ้ relic เซตเนี้ยนะครับ relic ที่เป็นเซตกายภาพอันเนี้ยเพื่อนๆสามารถหาได้จากดาวที่ดาวแรกนะครับดาวแรกที่ตัวของนักเดินทางเดินทางไปเนี่ยนะครับหลังจากที่เราจบเนื้อเรื่องในส่วนของรถไฟไปแล้วเนี่ยเข้าสู่ดาวที่เป็นน้ำแข็งอะนะครับเราสามารถไปแลกได้จากร้านค้าของชำในนั้นนะครับแล้วก็อัพอะไรบ้าง ผมแนะนำให้อัพ2อย่างนะครับ อันดับแรกก็คือตัวของหมวกเนาะ เพราะว่าหมวกให้ HP กับเรานะครับทำให้เราสามารถ tank monster ได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวของ ถุงมือนะครับ ถุงมือให้ตัวของ Flat ATK กับเราทำให้เรามี ATK เพียงพอในการสู้กับ monster นะครับ ส่วนอื่นๆ ไม่จำเป็นต้องอัพเลยนะครับ จบในส่วนของ Trailblazer ไปเนาะ อีกตัวละครหนึ่งที่ผมเอามาใช้ในการจบก็คือตัวของ Serval นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละคร key ในการฆ่าตัวของเจอผาดในโลกที่ 3 เลยนะครับ เพราะว่าเจอผาดแพ้อยู่ประมาณ2ธาตุเนาะก็คือกายภาพกับไฟฟ้านะครับ เรามี MC ในการสู้กับ เจอผาดในแง่กายภาพแล้วเราก็มีเซอร์เวลช่วยเจาะเกราะอีกคนหนึ่งนะครับ เพราะงั้นเซอร์เวลก็สำคัญเหมือนกัน ดังนั้นตัวเซอร์เวลก็เหมือนกันนะครับ พยายามอัพเลเวลให้ขึ้น 40 ให้ได้นะครับ อันนี้ผมก็เหมือนกันเลยก็คือผมอัพขึ้นมา 50 แล้ว เพราะว่าตอนนี้เลเวลบุกเบิกผม 30 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยสามารถอัพตรงนี้ได้เนาะนะครับ Light Cone เช่นกันนะครับสามอัพขึ้นในส่วนของ 40 ได้เลยนะครับ ใครที่เล่นในส่วนของเว็บไซต์นะครับกิจกรรมเว็บไซต์เราได้ตัวของสมุดเซอร์วัลที่เป็นอาวุธประจำตัวมาเนี่ยสามารถใช้แทนอันนี้ได้ ซึ่งดีกว่ามากๆนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมยังไม่ได้เล่น <laughs> ก็เลยใช้อันนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้ได้จากตอนที่เราเลเวลบุกบุกถึงสักเลเวลนึงนี่แหละ แต่ว่านั่นแหละครับมันเป็นของแจกเนาะก็สามารถเอามาใช้ได้เช่นกันนะครับหลักๆ แล้วแค่จะให้ดูเฉยๆครับว่าสิ่งสำคัญคือเรื่องเลเวลนะครับจะใช้อาวุธอะไรจะใช้ Light Cone อะไรเนี่ยไม่สำคัญเลยนะครับผมเอาเลเวลให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็ส่วนต่อมาคือ Trace นะครับตัวของ Serval นะครับหลักๆ แล้วเราจะอัพกันอยู่จริงๆ อัพได้หมดเลยเนาะนะครับก็คือตัวของ normal attack skill ธาตุแล้วก็ไม้ตายสามารถอัพได้หมดเลยนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่ผมอยากให้อัพด้วยคืออันนี้นะครับตัวของความสามารถเพิ่มเติม Block and Roll นะครับตรงนี้เนี่ยจะทำให้ Serval นะครับเวลาที่ปล่อย skill ต่อสู้เนาะจะมีโอกาสในการติดสถานะช็อตไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 20%นะครับ monster จะติดช็อตไฟฟ้าง่ายขึ้น ซึ่งหมายถึง damage ที่เพิ่มขึ้นจากไอตัวของ damage ช็อตไฟฟ้า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ช่วยก็คือในเรื่องของ passive ด้วยครับ เพราะว่า monster ที่ติดช็อตไฟฟ้าเนี่ยนะครับเวลาที่ Serval ตีนะครับมันจะได้ damage ไฟฟ้าเพิ่มเติมด้วยอีกตาม ATK ของตัวของ Serval เองนะครับตรงนี้ส่งผลเยอะมากๆนะครับทำให้ damage Serval นั้นค่อนข้างสูงมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ตรงนี้ช่วยก็คือมันทำให้เราประหยัด cost ในการกด skill ของเราได้นะครับมันทำให้เราไม่จำเป็นต้องกด E ของ Serval เรื่อยๆเนาะเราสามารถกด E เพื่อทำให้ monster ติดสถานะช็อตไฟฟ้า แล้วเราก็โจมตีปกติเพื่อทำให้มันติด passive ตรงนี้ได้โดยที่ damage เราไม่ตก เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังแรงอยู่นั่นเองนะครับก็คือมันจะได้ใช้ตอนที่แบบว่าทีมของเรา เหลือเลือดน้อยมากๆนะครับแบบว่าตัวนั้นก็จะตายตัวนี้ก็จะตายถ้าเราไปกด E ของ Serval อีกเนี่ยนะครับตัวละคร support ที่เป็นตัว heal ของเราเนี่ยมันจะไม่มีค่า cost ในการกด skill เนาะก็เราสามารถใช้ passive ตัวนี้ช่วยได้ก็คือเรา E ไปทีเดียวเนาะให้ monster ติดสถานะช็อตไฟฟ้าไว้ แล้วเราก็ตี Serval รัวๆด้วยท่า skill ปกติ ทีนี้เราจะเหลือ cost เพิ่มขึ้นทำให้เราสามารถไป heal ตัวละครอื่นๆเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะครับส่วนต่อมานะครับจะเป็นตัวของ relic เนาะนะครับ relic ก็เหมือนเดิมเลยเห็นไหมครับว่าผมจะอัพแค่ 2 อย่างเหมือนกัน ก็คือตัวของถุงมือแล้วก็ตัวของหมวกเพื่อเอาตัวของ HP แล้วก็เอาตัวของ ATK ให้กับตัวละครเนาะส่วนอื่นผมไม่อัพเลยนะครับเพราะว่ามันส่งผลต่อ status เราค่อนข้างน้อย ส่วนเซตอันนี้หาจากไหนนะครับเซตนี้หาจากการไปฟาร์มในร้านเนาะร้านค้าของชำซึ่งอันนี้จะอยู่ในยานอวกาศของเรานะครับใน จรวดของเราอะที่เรานั่งเดินทางไปอะนะครับก็คือเราสามารถซื้อได้จากร้านขายของชำอันนั้นนะครับก็สามารถแลกมาได้เลย อันนี้สบายๆนะครับจบตัวของ Serval ไปแล้วนะครับตัวละครต่อมาที่ผมใช้ก็คือจะเป็นตัวของ March 7นะครับเหมือนกันเลยนะครับอัพเลเวลขึ้น 40 นะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการเจาะเกราะและเอา status นะครับ Light Cone เช่นกันนะครับเอาเลเวล 40 เนาะนะครับให้เรียบร้อย แล้วก็ตัวของ Test นะครับหลักๆแล้วอัพแค่โล่ก็พอเนาะนะครับอัพแค่โล่กับ skill ultimate ก็เพียงพอในการใช้งานและ หรือว่าถ้าใครของไม่พอเนี่ยอัพแค่โล่ก็พอนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ควรอัพก็คือตรงนี้ครับ passive อันนี้เลย Purify นะครับก็คือเมื่อถ้าเราอัพตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับตัวของ March 7เวลาที่เสกโล่ให้ใครนะครับตัวละครนั้นจะถูกล้าง debuff ออกด้วยนะครับสมมติว่า monster ตัวไหนก็ตามแปะ debuff ใส่ตัวละครนั้นนะครับเราสามารถใช้ skill ของ March 7ในการถอด debuff ตัวนั้นทิ้งได้นะครับมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้น มันทำให้เราเล่นสบายมากขึ้นนะครับเพราะงั้นตรงนี้สำคัญมาก ซึ่งตรงนี้เราสามารถหาได้จากการไปตีตัวของบอสรายสัปดาห์เนาะนะครับแล้วก็เอามาอัพนั่นเอง หลักๆมาเซเว่นมีแค่นี้เลยนะครับไม่มีอะไรชัดไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งนาตาชาทำคล้ายๆกันเลยนะครับอัพเลเวลขึ้น 40 ให้ได้นะครับถ้าใช้ Light Cone ก็อัพเลเวลขึ้น 40 ให้ได้สูงที่สุดเหมือนกัน ส่วนเรื่องของ Trace นะครับอัพในส่วนของท่าไม้ตายอัพในส่วนของ skill ต่อสู้ แล้วก็ในส่วนของพรสวรรค์นะครับในส่วนของ normal attack เนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพเนาะนะครับหลักๆแล้วnormal attack ของตัวนาตาชาเนี่ยมีหน้าที่ในการเบรกเกราะ monster เฉยๆ คอยแบบว่าเติม damage คอยเติม damage กายภาพเพื่อละลายเกราะ monster เฉยๆ damage ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากนะครับเพราะงั้นถ้าของไม่พอจริงๆเนี่ยไม่ต้องอัพก็ได้นะครับแต่สิ่งสำคัญที่จำเป็นต้องอัพอีกอันนึงสำหรับตัวละครนี้ก็คืออันนี้ครับ passive อันนี้ Soothe นะครับก็คือเมื่อเราใช้ตัวของ skill ต่อสู้นะครับมันจะมีการลบล้าง debuff ให้กับตัวละครของเรา อันนี้ทำหน้าที่คล้ายๆกับตัวมาเซเว่นเลยนะครับมาเซเว่นสร้างโล่แล้วล้าง debuff ตัวนาตาชานะครับ heal แล้วล้าง debuff เนาะเล่นคู่กันจะทำให้เรามีตัวละครล้าง debuff เยอะมากๆ monster เสก debuff กี่ตัวเราไม่สนนะครับเราล้าง debuff เราสามารถล้าง debuff ได้หมดเลย เพราะงั้นมันทำให้การเล่นของเรามันปลอดภัยมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของ relic เนาะนะครับ relic เนี่ยก็เป็นเซตอันตามนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยได้มาจากการเล่นในส่วนของเนื้อเรื่อง พอเราเล่นเนื้อเรื่องไปปุ๊บนะครับได้เลเวลบุกเบิกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวตัวของน้องปอมปอมจะค่อยๆแจกเรามาเองนะครับอันนี้ไม่ต้องไปหาจากร้านไหนนะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยอัพในส่วนของถุงมือกับตัวของ ตัวของหมวกนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวของนาราชาเนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพถุงมือก็ได้ อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้แคร์ damage มากนะครับ มันเป็นแค่การ support เพื่อนผ่านการ heal แล้วก็ส่วนการโจมตีปกติเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องของการเจาะเกราะ monster เฉยๆนะครับ เพราะงั้นไม่ตัวละครนี้ไม่จำเป็นต้องมี damage ก็ได้เนาะนะครับ เพราะงั้นจะไม่อัพก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครทรัพยากรเหลือจะอัพก็ไม่ว่ากันนะครับอ๋อแล้วก็เมื่อกี้ผมลืมโชว์ตัวของมาเซเว่นให้ดูก็คือผมใช้เป็นเซตนี้เนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นของที่เราได้แจกจากตัวของ เลเวลบุกเบิกเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าได้เร็วกว่าตัวของนาตาชานิดหน่อยนะครับก็สามารถเอามาใช้ได้เลยจะเห็นว่า 3 ดาวก็ใช้ได้นะครับอัพแค่อย่างเดียวเลยคือเรื่องของ HP เพื่อทำให้ตัวของ มาเซเว่นเนี่ยสามารถแทงได้นะครับสามารถรับ damage จาก monster ได้นั่นเองนะครับจบในเรื่องของตัวละครไปเรียบร้อยแล้วทุกคนปั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันต่อมาคือเรื่องของเทคนิคในการเล่นนะครับก็ผมจะโฟกัสแค่ในส่วนของที่เป็นตัวเจอผ่านละกันในช่วงต้นเนี่ยทุกคนน่าจะผ่านกันมาได้อยู่แล้วนะครับค่อยๆเก็บพลังงานค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบอะไรมากมาย สุดท้ายแล้วเวลามาเจอตัวเจอผ่านเนี่ยอันนี้ถึงจะหนักนะครับเจอผ่านมันมีอยู่ด้วยกัน3 phase เนาะนะครับ phase แรกไม่มีอะไรมากทุกคนเล่นไปตามปกติได้เลย หลักๆ แล้วเน้นฆ่าตัวลูกน้องก่อนที่จะเป็นการฆ่าตัวของเจอผาดนะจริงๆแล้วเจอผาดก็แรงนั่นแหละเพียงแต่ว่าถ้ามันเป็นลูกน้องบวกเจอผาดเนี่ยมันจะยิ่งแรงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าพยายามจัดการลูกน้องให้เสร็จก่อนนะครับค่อยๆเคลียร์ไปทีละตัวเนาะเคลียร์ตัวซ้ายเคลียร์ตัวขวาแล้วค่อยมาจัดการเจอผาดอีกทีนึงนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อก็คือพยายามเก็บตัวของ Patch Resonance ไว้นะครับ Patch Resonance ที่ผมเลือกส่วนใหญ่จะเป็นตัวของล่าสังหารเนาะไอที่มันเป็นฝนดาวตกอะนะครับแนะนำว่าให้เลือกอันนั้นนะครับเก็บไว้ทำไมนะครับเก็บไว้ใช้ใน phase 2อย่ารีบใช้จนหมดใน phase แรกเนาะเพราะว่าพอเข้า phase 2ไปเนี่ยนะครับเจอผาดจะมีการสร้างโล่ซึ่งเป็นโล่หมู่นะครับหากเราไม่สามารถเคลียร์โล่ตรงนั้นได้เนี่ยเราจะไม่สามารถทำ damage หรือว่าเจาะเกราะ monster ได้เลยแม้แต่หน่วยเดียวเนาะซึ่งมันสำคัญมากๆนะครับการเก็บ skill Patch Resonance เอาไว้เพื่อเคลียร์โล่ตรงนั้นเนี่ยก็เลยค่อนข้างจำเป็นมากๆเนาะเพราะว่า Patch Resonance ถือว่าค่อนข้างแรงนะมันสามารถละลายตัวของโล่เจอผาดได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับถ้าเราไม่เก็บไว้เนี่ยเราต้องมานั่งใช้ skill ตัวละครไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ไหวเอานะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้เก็บมาด้วย แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยให้พยายามเติมด้วย damage AOE นะครับต้องเข้าใจว่าตัวของโล่เจอผาดเนี่ย mechanic คือมันแชร์กันทั้ง 3 ตัวเนาะถ้าเราตี monster ถ้าเราเป็นใช้เป็นการโจมตีที่เป็น single target เนี่ยนะครับ damage ที่เข้ามันจะค่อนข้างน้อย เมื่อเทียบกับการตีหลาย ๆ ตัวพร้อมกัน เพราะว่าโล่มันแชร์กันไง get ปะพอเราตีโดน monster หลาย ๆ ตัวก็มันก็ย่อมทำให้เราได้ทำ damage ได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นในช่วงที่เจอผาดสร้างโล่เนี่ยพยายามใช้ skill ที่เป็น damage AOE เข้าไว้ แล้วก็พอเราจัดการโล่ของเจอผาดได้เนี่ยนะครับก็ทำเหมือนเดิมเลยคือเคลียร์ลูกน้องให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์ตัวเจอผาดเนาะนะครับอย่ารีบนะครับถ้าเราไม่รีบถ้าเราไม่ฆ่าตัวลูกน้องก่อนเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วอ่ะลูก damage 3ตัวมันจะเข้าเราแล้วเราจะฮิวไม่ทันเนาะต่อให้เรามีทั้งมาเซเว่นที่สร้างโล่ได้ แต่เรามีทั้งนาตาชาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วมันมักจะไม่ทันนะครับเพราะว่า damage monster มันแรงมาก อย่าลืมว่าเลเวลเราต่ำด้วยนะครับเลเวลเราแค่ 40 เองนะครับเพราะฉะนั้น มันจะค่อนข้างลำบากมาก ถ้าเราไม่รีบเคลียร์ตัวลูกน้องก่อนเนาะเพราะงั้นเคลียร์ลูกน้องให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาหาเจอผาดแล้วก็ใน phase สุดท้ายทำคล้ายๆกันเลยทุกคนนะครับเก็บ Patch Resonance ไว้ให้ดีๆนะครับ พอเราจากจะเข้า phase จาก phase 2จะเข้า phase 3เนี่ยนะครับกักตัวของ Patch Resonance ไว้ก่อนนะครับแล้วจากนั้นใช้ตอนที่เจอผ่านมันสร้างโล่นะครับสร้างโล่ปุ๊บกด Patch Resonance เคลียร์มันทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ทำ damage AOE เติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอตัวของโล่แตกปุ๊บนะครับฆ่าตัวลูกน้องให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาฆ่าตัวของเจอผ่านเท่านี้ก็น่าจะผ่านกันได้ง่ายๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยจะเป็นตัวของไฮไลท์ที่ผมตัดมาจากตัวของ live stream ล่าสุดเนาะนะครับว่าผมมีเทคนิคในการอะไรในการเล่น ในส่วนของโลกที่3นะครับแต่ว่านั่นแหละครับผมคุยไปก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วทั้งหมดแต่ผมไม่มีเทคนิคอะไรนอกเหนือจากนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูเป็นแนวทางละกันแล้วก็ดูว่าผมเก็บไม้ตายยังไงผมเลี้ยงไม้ตายยังไงผมมีแนวคิดยังไงเวลาจะใช้งานตัวละคร support หรือว่าตัวละครเวลาหรือว่า skill ต่างๆที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับเวลาเอาไปเล่นจริงแล้วมาเล่นประมาณไหนเนาะนะครับ ไปลุย
殴ったね。
patch ผมต้องเก็บไว้โอ้
逃がさない。
โอ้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 
平気よ。邪魔しに来たの？
มึงโกงกูจังอะฮะ ไม่โกงกูเก่งจังเลยอะ อ่ะฮิวก่อนรอบหนึ่งก็ได้ไป
ほんの気持ちよ。気にしないで。助かった。
ทุบรัวๆ
邪魔しに来たの？もっと己を解き放つ準備を。反抗、陽動、霊落。
ได้ turn เพิ่มโอเคช็อตอีกรอบก็ได้นะ เดี๋ยวผมทุบ MC อีกทีนึงแล้วก็โล่ได้ เพราะงั้นมันจะพอกัน
観客が待ってるよ。
หรือผม normal ดิ normal attack ก็ได้เหมือนกัน อ๋อ normal ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยว
たまには真面目に行こう。うちのとっておきをくら
มาเซเว่นเอา นะครับแล้วก็เดี๋ยว ฆ่าทีละตัวเนาะเดี๋ยวเราฆ่าอีนี่ก่อนเดี๋ยวเราฆ่าลูกสมุนมันให้เรียบร้อยก่อนเราจะได้เล่นสบายนะครับ
え。ルールは破るためにある。あ、いや、うちなかなかやるじゃん。 <laughs> リュウ。お注射の時間よ。
เราฆ่าลูกสมุนมาให้เรียบร้อยก่อนเราจะได้สบายขึ้น
お薬の時間よ。はいになれ。始めようか。
即戦即決でいこう。あ、ついてないね。
โล่เอาอัตราคลีเนาะแล้วก็อันนี้ค่อยๆค่อยๆทำ damage ไป อ้าว
殴ったね。
盛り上が灰になれ。
โอเค แล้วก็เดี๋ยว phase 2เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้แพด Resonance ในการเคลียร์เกาะไอ้พวกนี้นะครับเดี๋ยวเจอผาดมันจะงี่เง่ามันจะเสกเกาะแบบว่า คุ้มกันกะลาหัวเพื่อนมันนะครับ
殴ったね。痛くも痒くもない。
己を解き放つ準備はいい？反抗、陽動、霊落。
間に合ほんの気持ちよ。
ฮิวก่อนเดี๋ยวมาเซเว่นกูตาย
気にしないで。
<laughs> โอเค
うちの出番。
เราโล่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 อีนี่
おやすみ。
มายังอ่ะมาแล้ว
痛くも痒くもない。
อย่ายิงซ้ำตัวเดิมมึงโกงกู
始めようか。ルールは破るためにある。
แล้วก็ช่วงนี้ก็พยายามทำ damage AOE เรื่อยๆครับมันเจาะเกาะดี
即戦即決でいこう。この機会を逃さないで。
โอเค อย่างบางทีมันก็ RNG อย่างเงี้ยครับเก็ตปะแบบว่าบางทีมันก็แบบว่า มันก็เล็งหัวกูตัวเดียวเลยอะไรเงี้ย
たまには真面目。うちのとっておきをくらえ。
ก็โกงอยู่อะ เดี๋ยวช่วงนี้ผมน่าจะต้องพยายามโล่คืนละ แล้วก็ฮิว
お薬の時間よ。ありがとう。
โดนโกง
逃がさない。ほんの気持ちよ。気にしないで。
โอเค เราทุบอันนี้ไม่แน่ใจอันติน่าจะมานะน่าจะมาพอดี โอเค
ルールは破るためにある。
แล้วเราทุบอย่างนี้ ตัวซ้ายตายแล้วเดี๋ยวเราจะฆ่าตัวขวาต่อเนาะ แต่ว่าโล่จะไม่มีแล้วแต่น็อกก่อนก็ได้น็อกไอ้ตัวนี้ทิ้งก่อนก็ได้ แล้วเราโล่นะครับ โล่ M4
たまには真面目にうちのとっておきをくらえ。
悪い子ね。
เดี๋ยวเราค่อยๆเอาพลังงานคืน เราใช้ action cost กับการ heal เยอะมากเพราะงั้นเดี๋ยวเราค่อยๆเอาพลังงานคืนก่อน
己を解き放つ反抗、陽動、霊
殴ったね。逃がさない。始めようか。
โล่
竜。
盛り上がってるじゃん。はいになれ。こっからが本番だよ。
ได้อีกรอบหนึ่ง เก็บไว้นี่นะครับเก็บไว้เคลียร์เก็บไว้เคลียร์เฟส3เนาะ โอเคเหลือ1ตีธรรมดาไป มา ทุกคนว่ากูรอดไหม <laughs> ทุกคนว่ากูรอดไหม อ๋ออ๋อ ใจเย็น
助かった。
พวกมึงใจเย็น
即戦即決でいこう。ルールは破るためにある。
มึงอย่าตีตัวเดียวขอร้องมึงตีแบบว่ากระจายกระจายกันหน่อย โอ้ย
逃がさない。
เออนั่นแหละ
たまには真面目。うちのとっておきをくらえ。
この曲をあんたに。
ผมต้องพยายามตีธรรมดาไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มันต้องพยายามเน้นฮิวด้วย โล่ใครโล่เซอร์วอลก่อนเลยจะตายหาแล้วเพื่อน มา มึงเสกโล่แล้วเจอกู
殴ったね。
ไปเลย2กระทงลูกพ่ออันตีต่ออีกรอบหนึ่ง <laughs> เรือ ฮิวใครก่อนตอนนี้ใครซีเวียสุดวะทุกคน เซอร์วอลจริงๆก็บางนะ โล่เหมือนไม่มีตอนเนี้ย
ずいぶん待つのね。お薬の時間よ。助かった。
โอเค เจ็บมากๆเจ็บมากแม่
乗ってる？
เจ็บมากๆเลยแม่ โอ้ย ไปละมาเซเว่นกู
ほんの気持ちよ。気にしないで。
น่าจะยากละทุกคน โดนสตอมทีนี่คือแหก ฮิวก่อน ถ้าฮิวใครดี MC แล้วกัน
助かった。
己を解き放つ。反抗、陽動、霊落。こっからが本番だよ。
ตรงนี้เดี๋ยวลุกมาน่าจะตายแล้ว เราฆ่าตัวนี้ก่อน
はいになれ。
お注射の時間よ。
แล้วเราฮิวเพื่อน
お薬の時間よ。
すっきりした？
หมอยิงทีหนึ่ง
痛くも痒くもない。ルールは
มึงแรงจังอะ
破るためにある。
ตีอย่างนี้ไปเล่นตีอย่างนี้เล่นคนเดียวไหม เล่นคนเดียวไหมเพื่อน
乗ってる？
เดี๋ยวเราต้องฮิวเนาะ
お注射の時間よ。
เพราะงั้นเราฮิวใครเดียวเราฮิวจริงๆควรฮิวมึงนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่ฮิวใครเลยฮิวมึงเองนั่นแหละอะ
助かった。ほんの気持ちよ。気にしないで。
โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆเจาะเกาะทุกคน เคลียร์ลูกน้องมันได้ก็น่าจะได้ประมาณนึงละ
己を解き放つ。反抗、陽動、霊落。
始めようか。即戦即決でいこう。
แล้วก็เดี๋ยวฮิวเซอร์วัล
お薬の時間よ。
แล้วเดี๋ยวเราเก็บแพดไว้ฆ่าตอนมันโล่แตกนะครับทุกคน อ้าวเจ็บ เจ็บนี้อีกนาน เจ็บนี้ไม่ลืม
手の施しようがないわね。破るためにある。
เอาไป พลังแห่งไม้เบสบอล
悪い子ね。
เอาไปอีกรอบ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ